بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้เราได้มี ความสามารถนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ ลุกขึ้นนะจากที่นอนนะครับแล้วก็มาร่วมกันละหมาด ซุบฮีนะครับเป็นญะมาอะห์อันนี้ก็เป็นภารกิจของเราในทุกๆวันนะครับแล้วก็ถ้าเรามีความสามารถนะครับไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่นะครับ ในเวลาอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้เราได้ตั้งเจตนาไว้นะครับว่าชีวิตนี้นะครับจนกว่าลมหายใจสุดท้ายเรานั้นเราจะพยายามพาตัวเรามาให้ทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะที่เราปฏิญาณนะครับว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เราสาบานว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเราปฏิญาณว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงองค์เดียวและปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับเราก็จะต้องพร้อมที่จะปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แบบฉบับอันดีงามของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ปฏิบัติเอาไว้แล้วก็ส่งเสริมเรียกร้องให้อุมมะห์ของท่านนั้นได้พยายามรักษาพยายามยืนหยัดเอาไว้นะครับเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เรานั้น มีหัวจิตหัวใจที่ผูกพันอยู่กับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผูกพันอยู่กับมัสยิดนะครับแล้วบรรดาบุคคลที่หัวใจของเขานั้นผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน7จำพวกนะครับที่จะได้รับร่มเงา ในวัน อาคิเราะห์ที่ไม่มีร่มเงาใดๆที่จะมาช่วยเหลือเราได้นะครับและหนึ่งใน7นั้นก็คือผู้ที่หัวจิตหัวใจของเขานั้นผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะครับพี่น้องครับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ บอกเรานะครับสอนเราเตือนเรานะในหลายๆเรื่องนะครับและหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยจะต้องประสบเป็นประจำอยู่ทุกๆวันนะครับการฟังการพูดการมองต่างๆพวกนี้นะครับก็ขอให้เราได้พินิจพิเคราะห์นะครับแล้วก็เลือกฟังเลือกพูดเลือก มองเลือกดูในสิ่งที่เป็นของฮาลาลนะครับแต่พบของที่เป็นฮารอมนั้นให้เรานั้นหลีกห่างออกห่างเสียนะครับในซูเราะตุนนูรนะครับซูเราะห์ที่24ในอายะห์ที่30อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้นะครับว่า กุลิลมุมินีนะยะกุดดูมินอับซาริฮิมวะยะฮฟะซูฟุรูญะฮุมซาลิกะอัซกาละฮุมอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมายัสนาอูน นะครับอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรื่องของการมองของบรรดามุมินนะครับอัลลอฮฺบอกจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่บรรดามุมินว่านะครับ ให้พวกเขานั้นน่ะลดสายตาของพวกเขาลงต่ำนะฮะให้ลดสายตาลงต่ำก็คือหมายความว่าให้ระงับการมอง สตรีเพศนะครับที่เป็น ที่ไม่ได้เป็นมะฮรอมกับเราที่สามารถจะแต่งงานกันได้เนี่ยให้เราลดสายตาคืออย่าได้ ไปจ้องมองหรือ ถ้ามันเป็นการเห็นการมองโดยบังเอิญก็อันนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องพยายามหักห้ามให้ได้นะครับ พี่น้องจะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้สิ่งที่เป็นของฮารอมนั้นมันอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยนะตื่นมาออกนอกบ้านนี่ก็เจอแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมนะเราก็จะพบจะเห็นเยอะนะ เพราะมุสลิมส่วนหนึ่งก็มีที่เป็นมุสลิมะที่ไม่คุมฮิญาบนะแล้วก็แต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายที่ รัดรูปที่จนมองเห็นสัดส่วนทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกห้ามเอาไว้แล้ว แต่มุสลิมะเหล่านั้นบางคนก็ยังฝ่าฝืนนะครับหรือยังมองข้าม มองข้ามสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้แล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟิตนะห์นะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นมุมินอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งเอาไว้เลยนะครับอันนี้สั่งไว้พันกว่าปีมาแล้วนะครับ 1,400 กว่าปีมาแล้วว่าบรรดามุมินเนี่ยให้พวกเขาเนี่ยลดสายตาของพวกเขาลงต่ำ ไม่ใช่หมายความว่ามองข้างบนไม่ได้มองข้างล่างไม่ใช่คือพยายามที่จะไม่มองพยายามที่จะเบือนหน้าหนีไปทางอื่นซะ นะครับแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกใจเราสักขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะนั่นมันเป็นของฮารอมมันสิ่งที่ถูกห้ามไว้แล้ว นะครับ นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเอาไว้นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือนะครับ <coughs> วยะฟาซูฟรูญะฮุมนะและให้พวกเขานั้นรักษาอวัยวะเพศของพวกเขาก็คือรักษาตัวเขาไม่ให้ไปทำซีนานั่นเอง นะครับแล้วก็ไม่ให้เปิดเผยในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามเอาเราผู้ชายก็มีเหมือนกันนะครับ ผู้ชายเนี่ยให้ปกปิดนะครับ ตั้งแต่ ช่วงบนไปถึงหัวเข่าเนี่ยอันนั้นเป็นเอาเราะที่จะต้องปกปิดแต่ถ้าในเวลาละหมาดเนี่ยจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย เราจะเห็นบางคนนะครับ มุสลิมเราบางคนที่ละหมาดนี่บางคนใช้ผ้า เอาผ้าสารบัญเนี่ยมาพาดหัวไหล่แล้วก็ละหมาดเสื้อไม่ใส่ ใส่แต่ผ้าสรงอย่างเดียว ว่าหลายๆคนก็คงเคยเห็น นะครับเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจเราอาจจะกระทำนะครับแต่ตอนนี้เรารู้เราเข้าใจแล้วนะครับว่าสุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยในการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันจะร้อนสักขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับเสื้อที่เราใส่นะที่เราใส่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีรูปสิ่งมีชีวิตอยู่เป็นสกรีนอยู่ที่เสื้อเนี่ยก็พยายามอย่าเอามาใช้นะครับตรงนั้น นะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เราก็อย่าได้มองข้ามนะอายะนี้อัลลอฮ์บอกนะครับว่าให้มุมินเนี่ยลดสายตาลงต่ำ คืออย่ามอง สตรีเพศ ที่ไม่ได้เป็นมะฮรอมกันที่สามารถจะแต่งงานกันได้ไม่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่นะอันนั้นเป็นสิ่งที่จะป้องกันตัวเรานะครับให้พ้นจากฟิตนะห์ นะครับให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีที่มันจะติดตามมานั้นที่เป็นคดีความทุกวันนี้ก็มาจากสาเหตุนี้แหละครับพี่น้องนะครับนะแล้วก็ให้เขานั้นนะรักษาอวัยวะเพศของพวกเขาคือหลีกเลี่ยง ป้องกันไม่ให้ไปทำซินาคือเน้นการป้องกัน นะครับทุกอย่างที่จะเป็นเส้นทางไปสู่การทำซีนานะให้เราหลีกเลี่ยงซะเพราะมันเป็นบาปใหญ่นะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้แล้วนะครับและ โทษทัณฑ์ของการทำซีนาก็ยังไม่ได้ยกเลิกนะครับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วไปทำซีนานี่ก็โทษก็คือเฆี่ยน100ที นะครับในสุเราะตุนนูรได้ก็บอกเอาไว้ชัดเจนนะให้เฆี่ยน100ทีแล้วก็ให้เนรเทศนะ เป็นเวลา1ปีนี้ให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีผู้คนนะเพื่อเป็นการที่จะให้เขาได้สำนึกให้เขาที่จะและให้คนอื่นๆเนี่ยได้ดูว่าเป็นเยี่ยงอย่าง นะครับแต่ถ้าผ่านการ แต่งงานมาแล้วผ่านการนิกาห์มาแล้วถือว่าได้รู้รสชาติทุกอย่างแล้วว่าเป็นอย่างไรแล้วยังไปทำซินาอีกโทษสถานเดียวก็คือว่ากิซอสครับขว้างด้วยหินจนกระทั่งตาย ในประวัติศาสตร์ในสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์ก็มีครับที่ไปทำซินานี่นะครับแล้วเขาก็สำนึกผิดนะครับขอให้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย พิจารณาตัดสินเขา นะ รอซูลก็ตัดสินไปตามตัวบทบัญญัติอัลกุรอานนะครับว่ากิซอสนะทำหาคนที่ทำซินาอันนี้เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺได้กำหนดเอาไว้อัลลอฮฺบอกว่า ให้เขารักษาอวัยวะเพศของพวกเขาด้วยนะแล้วก็นั่นเป็นการบริสุทธิ์ยิ่งแก่พวกเขา นะเพราะการลดสายตาแล้วก็รักษาตัวให้พ้นจากการทำซีนาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นมีความบริสุทธิ์นะจิตใจของเขาจะบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ทำให้เขานั้นเป็นผู้ที่มีตักวามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็เป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีงามที่มันจะเกิดขึ้น ทุกวันนี้พี่น้องครับมันเป็นอะไรที่เราเองก็ ไม่อยากจะคิดว่ามันมาได้ถึงขนาดนี้ได้อย่างไรในสังคมมุสลิม นะครับในชุมชนมุสลิมเองเนี่ยนะครับบางที นะ ชุมชนมุสลิมเนี่ย มุสลิมะก็ไม่คุมฮิญาบนะแล้วก็ทำ ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเลย นะ ไปทำงานออฟฟิศแต่งตัวก็ ไม่ได้คุมซีนาไม่ได้ปกปิดเรือนร่างบางคนก็ฟิตเปรี้ยเลยนะอันนี้เราเป็นสิ่งที่ถูกห้ามเอาไว้แล้วนั้นเราที่ เป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเราก็จะต้องบังคับตัวเราเองได้นะครับพยายามนึกอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเราได้พบได้เจอนะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับเรานึกเอาไว้เลยนะครับว่าวันข้างหน้าที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้เรานั้นนะดีกว่านี้อีกหลายร้อยเท่านะครับหลายร้อยเท่าพวกนี้ จิ๊บจิ๊บมันไม่ทำให้ เราได้พอใจถึงขนาดที่ว่าจะเทียบกับในวันข้างหน้าเพราะในวันหน้าอัลเลาะห์เตรียมไว้แล้วเนี่ยเตรียมไว้ให้เราเนี่ย โฮรุนอายินนะครับนะ เป็นสาวในตาที่คมเนี่ยนะเราจะต้องพอใจนะเราจะพอใจงั้นให้เราได้อดเปรี้ยวเอาไว้กินหวานนะครับงั้นพยายามหลีกห่างพยายามเบือนหน้าหนีไปซะนะเพราะนั้นเห็นให้รู้ไว้เลยว่านั้นนะเขากำลังทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคนพวกนี้นะแล้วเราเองก็ต้องพยายามที่จะอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับพยายามเบือนหน้าหนีพยายามออกให้ห่างอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เรานั้นจะได้ทำตัวของเรานั้นให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดนั่นเองนะอัลเลาะห์บอกแท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเขากระทำกันนะ อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรู้นะในหัวจิตของเราหัวจิตหัวใจเราเป็นอย่างไรก็ทรงรู้อัลลอฮฺทรงรู้แล้วก็พระองค์ก็จะตอบแทนให้ทั้งหมดนะครับอันนี้สำหรับมุมินผู้ชายนะครับอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺกล่าวเกี่ยวกับผู้หญิงเหมือนกันนะครับว่าวะกุลลิลมุมินินาติยักดุนนะมินอับซอริฮินนะ วะยะฟัซนัมฟุรูจฮุนนะวะลายุบดีนะซีนะตะฮุนนะ อิลลามาซอรมินะวะมา วัลยัดริบนะบิคุมริฮินนะอัลญูยูบิฮินนะ อายะนี้อัลลอฮฺตะอาลากล่าวนะครับเกี่ยวกับมุสลิมะว่าจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดแก่บรรดามุมินะคือบรรดาผู้หญิง มุสลิมนะครับที่เป็นผู้ศรัทธานะว่าให้พวกเธอก็ลดสายตาของพวกเธอลงต่ำเช่นเดียวกัน นะก็ต้องไปบอกไปสอนลูกสาวของเราภรรยาของเรานะครับให้พยายามลดสายตาลงต่ำอย่าไปมองเพศตรงข้ามนะ แล้วผู้หญิงเนี่ยเป็นหัวจิตหัวใจที่มันอ่อนไหวง่ายนะครับคือพอออกนอกบ้านแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าคนที่อีหม่านอ่อนๆไม่เข้มแข็งเนี่ยนะครับก็จะไปรับแนวคิดของชัยฏอนนั้นกลับเข้ามาเพราะถูกชัยฏอนชักจูงได้ง่าย ไปเห็นสีเสียงไปเห็นแสงสีอะไรต่างๆพวกนี้พอกลับมาบ้านก็มาเทียบกับคนในบ้าน แล้วก็มองเห็นคนในบ้านเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพไป ลักษณะจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับต้องให้เราได้บอกได้เตือนเขาก็เอาเรื่องศาสนาเรื่องอะกีดะห์เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะหล่อหลอมหัวใจของเขาเนี่ยให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแกร่งให้ยืนหยัดอยู่กับหลักคำสอนของศาสนาให้มั่นคงนะอัลลอฮ์บอกให้มุมินะนั้นลดสายตาลงของเธอให้ต่ำและให้พวกเธอนั้นรักษาอวัยวะเพศของพวกเธอนะเช่นเดียวกันนะให้รักษาอวัยวะเพศคือไม่ไปทำซีนานั่นเอง นะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะสิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับบางทีเราไม่คิดว่าไอ้คนนี้เขาจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะการที่ไม่ยึดโยงอยู่กับศาสนาไม่ยึดโยงอยู่กับคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยึดโยงอยู่กับการเชื่อฟังนะ ปฏิบัติตามคำสั่งของสามีก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนะพอถลำลึกพอพลาดพลั้งไปแล้วก็เลยตามเลยนี่คือคนที่ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าให้พวกเธอลดสายตาของพวกเธอลงต่ำแล้วก็รักษาอวัยวะเพศของพวกเธอและอย่าเปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอ นะ อย่าให้เปิดเผยด้วยเครื่องประดับนี้ประดับได้แต่อย่าให้ไปเปิดเผยให้มันประเจิดประเจ้อ นะครับให้อยู่ในพองามนะครับคือในเรื่องเครื่องประดับเนี่ยนะครับในตัฟซีรอธิบายไว้นะครับว่ามันก็มี2อย่างนะครับชนิดที่1เนี่ยสามารถจะเปิดเผยได้เฉพาะแก่สามี นะคนอื่นจะมองมันไม่ได้เช่นแหวนเช่นกำไลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ นอกเหนือจากนั้นที่เปิดเผยได้คือที่อยู่ที่ใบหน้า นะทีนี้ใบหน้ากับฝ่ามือเนี่ยที่ว่าเป็นสิ่งที่เปิดเผยได้สำหรับมุสลิมะเนี่ย อุลามะบางท่านก็มองว่าอันนั้นเปิดได้เฉพาะในช่วงของการทำละหมาด นะแต่ ในช่วงเวลาปกติแล้วทั้งหมดของมุสลิมะเนี่ยก็เป็นเอาเราะห์ถือเป็นเอาเราะห์ทั้งนั้นที่ คนที่เป็นไม่ได้เป็นมะฮรอมเนี่ย จะไปจ้องมองไม่ได้ นะเป็นของฮารอมอันนี้เราก็ต้อง คิดเอาไว้ในส่วนตัวของเรานะทางที่ดีที่สุดนั่นก็คือเราก็อย่าไป พยายามที่จะหลีกเลี่ยงพี่น้องดู ในอัลกุรอานนะครับประวัติเรื่องราวของท่านนบีมูซา นะท่านนบีมูซาเนี่ยช่วงที่หนีจากอียิปต์มา ออกจากอียิปต์มาเนี่ยฮะ มาถึงบ่อน้ำ ก็เห็น ผู้หญิงสองคนนะกำลังตักจะเข้าไปตักน้ำมาให้สัตว์ให้แกะกินเข้าไม่ได้นบีมูซาก็ไปช่วยตักให้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านอีกสองคนนั้นก็กลับไปบ้านก็เล่าให้พ่อฟังคือท่านนบีชุอัยบนะเล่าให้ฟังว่ามีชาย ที่มีร่างกายแข็งแรงช่วยดูแลให้นะแล้วก็นบีชุอัยบก็ให้มาตามนบีมูซาไปที่บ้านนบีมูซาเนี่ย บอกว่าให้สองคนเนี่ยเดินข้างหลังเขาจะเดินข้างหน้าและให้บอกทาง อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนถึงคุณธรรมนะและสิ่งที่ ท่านนบีมูซาได้ปฏิบัตินะครับคือท่านนบีมูซาขอเดินข้างหน้า แต่ให้เจ้าของบ้านที่เป็นมุสลิมเดินข้างหลังและให้บอกทางว่าตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่ออะไรเพื่อจะหลีกเลี่ยงการมองเพศตรงข้ามนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นั่นเป็นการระมัดระวังตัวของเรานะแล้วก็อย่าเปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอ นะครับดีที่สุดก็คืออย่าได้เปิดเผยสวมใส่ได้แต่ว่าอย่าเปิดเผยและเปิดเผยได้เฉพาะสามีเท่านั้นเองนะครับและให้เธอปิดด้วยผ้าคลุมศีรษะของเธอลงมาถึงหน้าอกของพวกเธอ นะ ผ้าฮิญาบผ้าคลุมศีรษะให้ปิดลงมาถึงหน้าอก อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราก็จะต้องไปบอกนะครับบอกภรรยาของเราบอกลูกบุตรสาวของเรานะหรือคนที่อยู่ภายใต้บังคับ ดูแลของเราการดูแลของเรานะให้แต่งตัวให้เรียบร้อยนะจะคุมฮิญาบต้องคุมอยู่แล้วล่ะปกปิดนะครับแต่การปกปิดก็คือ ปกปิดให้เรียบร้อยนะ ทำตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกสอนแนะนำว่าปิดคุมลงมาถึงหน้าอกเลย นะเป็นการป้องกันฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้นอันนี้มันเป็นความสวยงามของอิสลามที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้บอกไว้เราก็จะสามารถที่นำเอาไปใช้ได้นั้นการที่เราระมัดระวังป้องกันตัวของเราคนในครอบครัวของเรานั้นให้พ้นจากการทำความผิดก็คือให้พ้นจากไฟนรกก็เป็นสิ่งที่ถูกสั่งใช้ไว้นะครับกูอัมฟุสกุมวะอะห์ลีกุมนารอนะปกป้องตัวพวกเจ้าแล้วก็คนในครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก ทุกวันนี้แฟชั่นมันมีเยอะนะครับแฟชั่นการแต่งตัวเนี่ยนะดูใน Facebook โอ้โหนะครับ สารพัดอย่างเลยนะแฟชั่นที่มาเราก็เอามา adapt มาเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคุมฮิญาบก็มีแต่ฮิญาบที่คุมเนี่ยโอ้โหสีสันชัดเจนเยอะแยะหมดนะ ลวดลายมากมายนะอันนั้นก็เป็นความสวยงามของสตรีนั่นแหละแต่ก็ให้อยู่ในความพอดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าให้รัดรูป บางคนนี่แต่งตัวในรัดรูปนะฟิตเป๊ะเป็นเหมือนงูเหลือมอย่างนั้นนะฟิตเป๊ะเลยนะ แต่คุมฮิญาบอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เราจะต้องบอกนะถ้าภรรยาเราลูกเราอยู่ในความดูแลของเราเราก็ต้องเตือนนะครับบอกให้เขาได้รู้เอาไว้นะครับว่าการแต่งกายนั้นเราต้องเรียนว่าแต่งกายนะเพื่อ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้เราได้ยำเกรงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่แต่งกายเพื่อจะไปประกวดประขันกันไปอวดกันไปแข่งขันกัน นะครับโดยเฉพาะเวลาออกงานนี่เราจะเห็นนะฮะ นะบางคนนี่โอ้โหแพรวๆเลยเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่เลยนะ นั่นแหละครับอันเนี้ยสิ่งต่างๆทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในการรอบรู้ในการมองเฝ้ามองของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนั่นเองนะครับในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกทั้งมุมินแล้วก็มุมินะนะครับบอกถึงเรื่องการลดสายตาลงต่ำการรักษาตัวให้พ้นจากการทำซินานะทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนั่นเองนะครับอัลเลาะห์บอกอีกนะครับในซุนนูรนะครับในอายะที่24นะครับว่ายามาตัชฮะดุอะลัยฮิมอัลซินะตุฮุมวะอัยดีฮิมวะอัรจุลุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูน วันที่ลิ้นของเขา ลิ้นของพวกเขาและมือของพวกเขาและเท้าของพวกเขาเนี่ย จะเป็นพยานยืนยันต่อพวกเขาตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ นะครับคือในวันแห่งการตอบแทนนะ วันกิยามะห์นะวันแห่งการตอบแทนที่ อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะสอบสวนนะในวันนั้นนะปากเราจะพูดไม่ได้ นะ อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ให้ปากพูดนะจะให้มือให้เท้าให้ผิวหนังเนี่ยให้ลิ้นเนี่ยนะมันจะพูดได้แล้วมันก็จะเป็นพยานนะยืนยันต่อพวกเขาว่าวันนั้นไปพูดอะไรวันนั้นไปทำอะไรที่ไหนเท้าเดินไปทำอะไรมือไปทำอะไรตาเนี่ยไปมองอะไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องตระหนักให้มากตัวนี้นะครับเพราะทุกอย่างเนี่ย อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆเรื่องใกล้ๆตัวเนี่ยแหละครับแต่มันเกิดขึ้นได้ทุกวันทุกวันทุกวัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับรู้แล้วเราก็จะต้องฝึกละ พยายามฝึกนึกขึ้นได้ปุ๊บเราต้องตะวัดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขออภัยโทษต่อพระองค์นะครับแล้วก็ทำให้ถูกอัลเลาะห์บอกว่ายามาอิซิมยูวฟีฮิมุลลอฮุดีนะฮุมุลฮักวะยะอะละมูนะอันนัลลอฮะฮุวัลฮักกุลมุบีน วันนั้นเนี่ยอัลเลาะห์จะทรงตอบแทนกับพวกเขาอย่างครบถ้วน อัลเลาะห์จะตอบแทนให้ครบถ้วนเลยตามส่วนแห่งการตอบแทนของพวกเขาอย่างแท้จริง นะ ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างยุติธรรมนะทำความดีที่เขาพยายามระมัดระวังตัวป้องกันตัวให้พ้นจากการฟิตนะห์แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ตามทีนะเขาพยายามจะป้องกัน นะอย่าลืมว่าชัยฏอนนี่มันอยู่กับเราตลอดเวลานะมันพยายามที่จะชักจูงชี้นำจิตใจเราโดยเฉพาะในการอยู่ลำพังระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง2ต่อ2โดยที่ไม่ได้เป็นมหรอมกันเนี่ยอันนี้ต้องพยายามหลีกให้ห่าง นะต้องบอกคนในครอบครัวเราลูกเราหลานเรานะว่าพยายามหลีกห่างนะเพราะมันจะเป็นโอกาสให้ชัยฏอนเนี่ยเข้ามาเป็นตัวที่3นะใช้คำว่าตัวที่3เลยดีกว่านะครับที่พยายามที่จะให้เรานั้นฝ่าฝืนข้อห้ามที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้นั่นเอง นะครับอัลเลาะห์บอกว่าพวกเขาจะรู้ว่าแท้จริงอัลเลาะห์นั้นพระองค์คือผู้ทรงสัจจะผู้ทรงเปิดเผยนะ อัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงสัจจะนะ แล้วก็ชัดเจนทรงเปิดเผยทุกอย่างข้อที่เป็นคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นชัดเจนทุกอย่างแล้วนะครับก็ให้เราได้ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะครับพระองค์บอกว่าอีกอายะหนึ่งนะครับในอายะที่26นะครับ อัลคอบีซาตุลคอบีซีนะวัลคอบีซูนะลิลคอบีซาต วัตตอยบาตุลิตตอยบีนวัตตอยบูนะลิตตอยบาต นะอัลลอฮ์บอกหญิงชั่วเนี่ยจะคู่ควรกับชายชั่ว นะผู้หญิงชั่วก็จะคู่ควรกับผู้ชายชั่ว นะทั้งมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมนะครับอันนี้ เราไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งชีวิตเราทั้งตัวเราทั้งเหตุการณ์ในอดีตนะในเหตุการณ์ในอนาคตมันจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้แต่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดบอกไว้แล้วว่าหญิงชั่วเนี่ยจะต้องคู่ควรกับชายชั่วและก็ชายชั่วก็คู่ควรกับหญิงชั่วเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็หญิงที่ดีก็ย่อมคู่ควรกับชายดีแล้วก็ชายที่ดีก็ย่อมคู่ควรกับหญิงที่ดี นะ อันนี้ถูกกำหนดอัลเลาะห์ตะอาลากำหนดไว้แล้ว คนดีมีตักวามีอีหม่านเขาก็จะต้องคู่ควรกับคนที่ดีที่มีอีหม่านมีตักวาด้วยกัน นะ ครอบครัวมันก็จะไปกันได้ แต่คนหญิงชั่วก็คู่ควรกับชายชั่วเพราะอะไรเพราะทั้งสองคนก็ไม่ใส่ใจในคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวคิดที่จะทำตามอารมณ์ของตัวเองอย่างเดียว นะ อันนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์บอกเอาไว้ พี่น้องดูในอดีตในประวัติศาสตร์ก็เหมือนกันแม้กระทั่ง ภรรยาของนบีนะบรรดารอซูลบางคนบางท่านนะ ก็ยังฝ่าฝืนต่อบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เป็นเหตุให้ต้องถูกลงโทษถูกอาซาบนั่นเอง นะครับอัลเลาะห์บอกนะครับว่า อุลาอิกะมุบัร อูนะมิมมายะกูลูนละฮุมมัฆฟิเราะตุวะริซกุนกะรีม นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า สำหรับพวกเขาสำหรับชนเหล่านั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขากล่าวร้ายนะครับอายะนี้อันนี้ หมายถึงท่านหญิงไอชะห์นะครับที่ถูก กลุ่ม คนในศาสนาชีอะห์เนี่ยนะครับกล่าวหาว่า ประพฤติตัวไม่ดีนะกระทำสิ่งที่เป็นข้อห้ามนะกล่าวหาท่านหญิงไอชะห์ใส่ร้ายป้ายสีนะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยืนยันในอัลกุรอานรับรองความบริสุทธิ์ของนางนะครับอัลลอฮ์บอกคนเหล่านั้นนะเป็นผู้บริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขากล่าวร้าย สำหรับพวกเขานะ ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวร้ายเนี่ยนะจะได้รับการอภัยโทษและก็เครื่องยังชีพอันมีเกียรติ นะครับ อันนี้อัลลอฮฺตะอาลายืนยันเอาไว้แล้วนะครับท่านอิบนุกะซีรนะครับกล่าวว่าเป็นการสัญญาว่าภรรยาของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านหญิงอาอิชะห์นั่นนะครับ อยู่ในสวนสวรรค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นคนในศาสนาชีอะห์จึงต่อต้านและเกินท่านอิบนุกะซีรนี่นะครับ เพราะจะให้เป็นเพราะไม่ได้ทำไม่ได้ฟัตวาให้ตรงตามใจของพวกเขานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราก็จะต้องศึกษานะครับอาจจะต้องเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นในอายะนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับหญิงที่ดีก็จะคู่กับชายที่ดีชายดีก็คู่กับหญิงดีนะส่วนหญิงชั่วก็คู่กับชายชั่วอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับถ้าเขาไม่ยอมที่จะเตาบ้าไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ ทบทวนนะครับแล้วก็ตักเตือน บุตรหลานของเราภรรยาของเรานะให้ระมัดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกห้ามเอาไว้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตาม ความดีผลดีก็จะเกิดกับเรานั่นเองนะครับที่จะได้รับในวันอาคิเราะห์นั่นเองนั้นเป็นเราป้องกันตัวของเราคนในครอบครัวของเรานั้นให้พ้นจากการกระทำความผิดให้พ้นจากไฟนรกนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับอักูลูกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซัลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์